นี้สภาพแอร์มิตซูเฮฟวี่นะคะ อันนี้สภาพก่อนล้าง ดูสิ อันนี้ด้านในนะคะ จะเห็นว่า ตัน มาก เชื้อราจะเกาะอยู่ด้านในนะคะ
แอร์กี่เดือน
อันนี้ลูกค้าเพิ่งล้างแอร์ไปเดือนเดียวนะคะ แต่ปัญหาที่เจอก็คือน้ำหยด อันนี้เรามาแก้ปัญหาด้วยวิธีการตัดล้างนะคะ อันนี้ช่างก็จะฉีดล้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอน ล้างเสร็จแล้วนะคะ